ก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับการ เปิดนะครับผมมาวันที่หนึ่งนะครับอัศวินจักรกลครับแล้วมาวันนี้ครับเราก็เข้ามาสู่เรารายการนะครับเข้าเส้น อี พี ที่สิบแปดอีกแล้วครับผม <laughs> ลากยาว มาถึง อี พี ที่สิบแปดจนได้นะครับสำหรับรายการเข้าเส้นของเรานะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันอยู่แล้วนะครับมาแต่เช้านะครับอัศวินจักรกลครับมาตรงนี้เราจะเปิด passive สองครับผม <laughs> คนแรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับ จังหวะนี้ครับลินลิลินนี่ยังไม่เปิดนะเนี่ย ดูจากการแบบทรงสุ่มในระบบนะครับตอนนี้เราก็เห็นคนสุ่มกันเยอะเลยนะครับแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นนะว่าเอ้ย part หนึ่ง part สองอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเราขอเคมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้นะครับผม part สองคนแรกของเซิร์ฟหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องรีบเปิดแล้วโอเคผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราเอ้ยมีผสมด้วยว่ะ ขอผสมก่อนเนี่ยดูนี้ขอขอเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะขอเป็นเซตแบบ เซตแบบ เซตพลังไฟได้ไหม อืมไอ้เหี้ยเซตไซบอกมันทำเหี้ยนะโอ้โหไอ้ห่ามันเหี้ยละสี่อันเลยเนี่ย โอเคเอามาจังหวะนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าว่าเรามีอะไรเท่าไหร่บ้างนะครับโอ้โห จังหวะนี้นะครับเรามีตัวอัญเชิญอยู่ที่สี่สิบห้าใบนะครับสี่สิบห้าใบในการที่เราจะเปิดนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมีอ่า step up กันนะครับว่าได้เท่าไหร่บ้างนะครับเดี๋ยวค่อยๆกันไป ค่อยๆกันไปมาตรงนี้อื้อหือ หกอันอย่างน้อยถ้าไม่ได้ top สุดก็ขอลอง top อะไรแบบเนี้ยนะแบบสิบยี่สิบสองใบไม่ได้ขอสิบใบอ่ะโอ้โหเชี่ยเพชร โอ้โห มาถึงก็เพชรเลยโอ้โหสิบหกใบ อื้อหือสิบหกใบฮะสิบหกใบ หกสิบหกใบมีจริงหรือเปล่า โอ้โหสิบสี่ใบ แม่งเอ้ยอย่างเกลือจังหวะนี่ ครับมาตรงนี้ โอ้โหแล้วเรามีแค่แปดสิบเอ็ดใบด้วยว่ะท่านผู้ชม มีแค่แปดสิบเอ็ดใบด้วยนะ อึ๊บ โอ้โหสี่สิบสี่ใบ โอเคโอเคถือว่าดีปึ๊บ โอ้โหยี่สิบหกใบ โอเคก็ยังดีครับเท่าทุนอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อย ได้ยี่สิบหกใบนะครับแล้วก็โอ้โหมาตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใบนะครับ กด ปั๊บมันกดที่เผลอโอ้โห สี่พันสองร้อย เหี้ยโคตรเกลือ ไอ้เหี้ยเกลือจัดจังหวะนี่ครับอ่าโอเค มา เราสุ่มไปก่อนนะจังหวะนี้เปิดไปก่อนเปิดไปก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเปิดได้สักประมาณกี่ใบตรงนี้เรามีประมาณสองร้อย นะครับประมาณสองร้อยสิบเอ็ดใบนะครับเดี๋ยวขอซื้อก่อน มา ซื้อเอ้ยโอ้โหหมดแล้ววะ เชี่ยแบงค์ส้มเตรียมมาหมดแล้วหมดก๊อก นะครับหมดก๊อกจังหวะนี่ครับ แล้วก็เปิดได้ตรงนี้ อือหือ ไม่ถึงนะครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ประมาณอ่ะเดี๋ยวผมขอ ดูก่อนว่าเรามีอยู่ที่เท่าไหร่ปึ๊บ ปั๊บโอ้โห สองร้อยสี่สิบหกใบนะครับ โอ้โหพาสองมีละขึ้นหรือเปล่า จังหวะนี่ครับ โอเคเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันดีกว่าครับเมื่อกี้โคตรเกลือ นะครับ สองพันหนึ่ง อย่างเกลือนะครับดอกนี้ มา เนี่ยเดี๋ยวเราไปเปิดกันดีกว่านะสองร้อยสี่สิบใบนะครับ แอบเกลือนะท่านผู้ชม มาเราต้องลุ้นกันนะครับว่าให้อัศวินจักรกลออกครับตอนนี้ผมมีหินพัฒนาฮีโร่เนี่ยอยู่ที่หนึ่งหินนะครับ แล้วเราก็ต้องรอลุ้นนะฮะให้หินปลุกตื่นเนี่ยมันออกสองอันนะ นะครับออกสองอันนะครับ ขอให้ออกก่อนสามร้อยนะเรามีประมาณสองร้อยสี่สิบครับตรงนี้ มาครับตอนนี้เปิดไปเลยสิบใบแรกนะครับเรามีประมาณสองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบช่วงนี้ นะครับถ้าไม่พอนี่ต้องต้องโดนเพิ่มนะ จังหวะนี้ต้องโดนเพิ่มนะ มาตรงนี้ไปนะครับดอกนี้ โอ้โหแม่งเมื่อกี้ สองพันหนึ่ง นี่แม่งโอ้โห ออกเพชร สี่พันสอง กูจะรั่ว นะครับจะรั่ว มาครับจังหวะนี้ เพชร หนึ่งหมื่น ไม่ออกออก สี่พันสอง แต่เช้า อือหือกูนี่ตื่นเลยพี่น้องชาวไทย แล้วมาวันนี้นี่วันอาทิตย์ด้วยนะครับอัศวินจักรกลนี่มาตอนช่วงเช้าครับก่อนทวยเทพนะโอ้โห เดี๋ยวมาตรงนี้ไป เราเปิดเซิร์ฟเวอร์หกสามแปดก่อนนะครับเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ ไอ ดี โซนค่อยตามมา มาจังหวะนี้ มาไหมมาไหมเม็ดแรกยังไม่มานะครับ โอเคครับตรงนี้เม็ดแรกยังไม่มา เราเปิดไปทั้งหมดห้าสิบใบนะครับแล้วหกสิบนี่เม็ดแรกต้องมาแหละ เม็ดแรกต้องมาแล้วนะครับ หกสิบ หินปลุกตื่นไหมเพื่อให้ความชื่นใจหินปลุกตื่นโอ้โหเงียบกิ๊บเจ็ดสิบ เจ็ดสิบต้องมาแล้ว น้องชายเจ็ดสิบต้องมาแล้ว มาไหมโอ้โหตาฮีโร่มาเงี้ย มีแววเจ๋ง มีแววเจ๋งนะผู้ชมจังหวะนี่ครับไป นะครับเจ็ดสิบมาแต่ว่าหินฮีโร่ หินฮีโร่มาพี่ชายช่วยด้วย ต่อมาจังหวะนี้ไปเปิด โอ้โหถึงต้องมีโดนต่อว่ะสงสัยต้องมีโดนต่อดูทรงได้เห็นตูดไซตามะต้องมีโดนต่อแน่นอนโอ้โหเรียบร้อยปีศาจจนภาคโผล่มาสมาคมฮีโร่บวกสามไม่พอนะทานฟอร์มซิลเวอร์ อัศวินจักรกลร่าง เอส อาร์ นะครับ จังหวะนี่ไป เปิดต่อครับดอกนี้ หาหินปลุกตื่นสองอันนะท่านผู้ชมหินปลุกตื่นสองอัน เพื่อความประหยัดเพื่อความประหยัด มาดอกนี้ โดนหนักในเซิร์ฟหกสามแปดนะแต่ไอดีโซนี่แม่งชอบโชคดีนะไอดีไอดีเซิร์ฟใหม่แม่งชอบโดนดวงสวยอ่ะเดี๋ยวมันเปิดไปเท่าไหร่แล้ววะเปิดไปร้อยสิบใบนะครับอันนี้ร้อยยี่สิบมา ร้อยยี่สิบมีเสียว ร้อยยี่สิบมีเสียวมึงต้องออกแล้วหินปลุกตื่นจังหวะนี้มึงไม่ผุดออกมา ไม่ผุดออกมาท่านผู้ชม ดอกนี้ไม่ยอมผุด มึงผุดออกมาได้แล้วโอ้โห กูบอกเลย ร้อยสามสิบงานนี้มีเจ็บ <laughs> งานนี้มีเหมาตู้ <laughs> มีเหมาตู้ฮู้ เหมาตู้ฮู้ไอ้เหี้ยเผลอๆแม่งเปิดไปสามร้อยใบนี่หินปลุกตื่นมึงไม่โผล่ให้กูมาเห็นกูจะด่า จี เอ็ม นะครบรอบห้าปีทำหอยอะไรวะ นะครับแม่งมึงไม่ออกมาสักอันนี่กูจะด่า จี เอ็ม ฟ้องสคบนะโอ้โหเรียบร้อย เอส อาร์ ออกหมดเอาโอเคเรามีแววต้องเติมเพิ่มเลยเนี่ยนะ มาเปิดต่อก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวมีแววต้องเติมเพิ่มนะต้องไปเติมเพิ่ม ไป มึงจะมีแบบเซอร์ไพรส์กูมั่งไหมวะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนสายเปิดแม่งละเปิดเซอร์ไพรส์บ้างไหมวันพี่น้องปึ๊บมาโอ้โหเงียบกริบ กูเปลี่ยนสายก่อนสายสองไปสายสาม <laughs> ไปสายสามก่อนสายสองไม่ชอบโอเคครับอีกสอง ยี่สิบนะครับมาดูกันว่า หินปลุกตื่นเนี่ยมึงจะออกมาเมื่อไหร่นะท่านผู้ชม หินปลุกตื่นจะออกมาเมื่อไหร่นะดอกนี้ ไม่ออก เรียบร้อย ครบหนึ่งร้อยแปดสิบท่านผู้ชม ครบหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบมึงโอ้โหออกมาเรียบร้อยครับหินปลุกตื่น <laughs> ออกมาตอนหนึ่งร้อยแปดสิบเป๊ะเลยนะครับอ่าโอเคตอนนี้ก็ต้องลุ้นที่เหลือแล้วนะครับอีกหกสิบหกใบนะถ้าหกสิบใบอันนี้นะถ้ามันออกมานะ อ่าผมมี ปึ๊บอุ้ยผมก็มีพอมีอยู่นี่หว่าผมขอแลกกันนี่ปึ๊บมา อ่ะแลกนะผู้ชมเราก็โซนรายวันแลกให้หมด อ่ะ อู้ขาดอีกใบเดียวเองอะไรวะเนี้ย ขาดอีกใบเดียวก็ซื้ออะไรพวกนี้ได้ปะวะ อ่ะซื้อได้นะครับซื้อนี้ได้แล้วก็ปั๊บมา โอเคครับเจ็ดสิบใบ miracle ครับวัดเลยนะถ้าออกก่อนนะครับประหยัดนะครับถ้าไม่ออกนะครับสามร้อยการันตีแน่นอนไป นะครับยังไม่เติมเพิ่มนะเพราะว่าดูทรงแล้วต้องออกก่อนนะครับ ถ้าออกก่อนนี่จบเลยนะครับออกก่อนนี่จบเลยมาเขาดาวกันครับสิบใบครับ ยี่สิบใบ นะครับยี่สิบใบ จังหวะนี้ไปยี่สิบใบ ยี่สิบใบ ยี่สิบใบไม้มาสามสิบใบมา สามสิบใบมานะครับจังหวะนี้ สามสิบ ใบมา สามสิบมาไหมยังเงียบอยู่เดี๋ยวไอตอนที่หกสิบเราต้องลุ้นสี่สิบใบ นะครับสี่สิบใบ จังหวะนี้เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นตอนหกสิบ สี่สิบใบแล้วเรามีเจ็ดสิบใบด้วยนะ นะครับมีถ้าหกสิบไม่ออกมึงต้องออกตอนเจ็ดสิบแล้วนะแต่ว่าต้องลุ้นอีกทีว่าจะออกเป็นหินปลุกตื่นนะหรือว่าออกเป็น อ่าตราฮีโร่นะท่านผู้ชมโอ้โหเงียบกริบตอนนี้ยังเงียบกริบอยู่ แล้วก็ไปอัญเชิญต่อเหลือสามสิบใบครับมาตรงนี้ มาร์จังหวะนี้ อึบมา มาแล้วไหม สี่สิบใบแล้วเงียบกริบ ห้าสิบใบปะเฮ้ยหกสิบแล้วปะวะเออน่าจะหกสิบแล้วนะ น่าจะหกสิบแล้วเนี่ยมึงต้องออกแล้วเนี่ยมึงต้องออกแล้วมึงต้องออกแล้วไอ้เหี้ยหกสิบใบแล้วมึงต้องออกแล้ว <laughs> เรียบร้อยไม่ออกสองอ๋อสองร้อยสี่สิบใบโอเคตอนนี้มีสองร้อยสี่สิบแล้วนะทุกคนสองร้อยสี่สิบต่อมาเป็นสองร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าสิบใบสุดท้ายมีอะไรขึ้นหรือเปล่ามา จังหวะนี้ รอบใบที่เจ็ดสิบมึงต้องออกแล้วตามการันตีหินปลุกตื่น หินปลุกตื่นไอสัตว์หินปลุกตื่นโอ้โห ขออะไรก็ได้แบบนั้นแบบสมพรปาก <laughs> โอเคจังหวะนี้ครับก็ ประหยัดไปอยู่ที่เอ่อ ห้าสิบใบนะครับเกือบเหมาตู้ตู้ฮู้เกือบเหมาตู้ฮู้ก็ยังถือว่าดี นะนี่ก็หินปลุกตื่นหินพัฒนาฮีโร่เป๊ะเลยนะครับ นะครับหินพัฒนาฮีโร่เป๊ะเลยนะตรงนี้นะครับอือหือโอเคนะผู้ชม part สิบสองคนแรกของเซิร์ฟเวอร์นะครับ Easy เหมียน Easy เหมียน Easyman Easy เหมียน นะครับ Easy Easy ดากมาแล้วนะจังหวะนี้ Easy ดากมา part สิบสองคนแรกของเซิร์ฟแบบเข้าเส้นแบบเข้าเส้นแล้วก็เปิดไปแค่สองร้อยห้าสิบใบสำหรับอาทิตย์นี้เดือนนี้ครบรอบห้าปียังดีประหยัดห้าสิบใบครับผมปรบมือ โอเคนะครับถือว่าขนาดสุ่มตัวดำมันก็เกลือนะสุ่มตัวดำเกลือก็อย่างน้อยก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ไล่ล้างแค้นนะครับมาตรงนี้นะครับอัปเกรดแพสสิบสองนะครับก็ต้องบอกว่าจะมีเรื่องของ เอ่อ ไอ้นี่ขึ้นมาเลยวะไล่ล้างแค้นเริ่มต้นฟื้นชีพไปสี่ครั้งอ่ะ ก็มีสี่ครั้งเหมือนเดิมนะแต่น่าจะเพิ่มความแรงแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่าอะไรหากตัวละคร อ่าตัวเองอยู่ในสถานะพ่ายแพ้ฟื้นคืนชีพฟื้นฟู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอช พี อันติความแรงหนึ่งร้อยห้าสิบไล่แค้นอ่า โอเค เอฟเฟกต์ถัดไปอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอดูในของเก่าก่อนดีว่า
趣味でヒーローをやっているものだ。
มันบวกอะไรบ้างวะ อ่ะผมขอดูในรูปภาพก่อนบวกอะไรบ้างวะ ตรงนี้ ข้อมูล ของเก่าเนี่ยโอ้ ไอห่าแม่งไม่ได้อัปเดตไปเนี่ยของเก่าเคลื่อนที่ อ๋อฟื้นฟูจากแปดสิบเป็นหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ ulti จริงๆ ulti ความแรงมันต้องเพิ่มขึ้นเฮ้ยของเดิมของเก่ามันแค่สี่ครั้งเองเหรอวะใช่เหรอชุบสี่ครั้งเองเหรอ เห็นน้องบอกมันมันชุบหกครั้งไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันมาสี่ครั้งวะ เฮ้ย มึง nerf กูปะเนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> หรือมึงลืมแปลหรือมึงอะไรวะ จี เอ็ม นะเอาไม่รู้เหมือนกันนะครับเป็นประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวค่อยไปลองรีเกมดูแล้วอะไรดูอีกทีแล้วกันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะใครที่เปิดก็ขอให้โชคดีนะครับวันนี้ก็ปิดจบไปเรียบร้อยนะครับมาประมาณนี้สวัสดีครับ